สวัสดีครับ มื้อนี้ มาหว่านแหครับ แต่ว่า มาเจอกับผลไม้ครับ เคยเห็นบ่ครับ ห่อหำฟรุต นี่แหละครับ ผลไม้อีสานครับ หมากห่อหำครับ ห่อหำฟรุต ผลไม้ตามท้องไร่ท้องนาครับ ลักษณะ เป็นผลไม้ มันเป็นเครือครับ เป็นไม้เลื้อยเถาวัลย์นะครับ แล้วก็มีลูกออกมา ตอนดิบก็จะเป็นสีเขียว นี่แหละครับ ห่อหำฟรุต ผลไม้ประจำ ท้องไร่ท้องนาครับ บางคนอาจจะเคยกินครับ แต่บางคนก็บ่รู้ว่าเป็นนี่คือผลไม้ แซ่บอยู่นะครับ รสชาติ ก็ถือว่าใช้ได้ ห่อหำฟรุต พอแกะออกมาจะเป็น เหมือน เหมือนอะไรอ่ะ นะครับ กินข้างในมันครับ รสชาติออก หวานๆครับ หวานเลยล่ะ บ่รู้ภาษากลางเรียกหยังครับ บ้านเราเรียกว่าหมากห่อหำเนาะ หากินนำทุ่งนาครับ น่าจะออกทุกทุกฤดู ห่อหำฟรุต เดี๋ยวผมสิกินครับ มีรสหวาน